สวัสดีครับ Coffee ดื่มกาแฟรอที่ห้องนะครับ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ อู้ ปลายฟ้า Good morning นะครับ วันนี้กลับไทย วันนี้กลับไทยรันส์ ขนมอย่างเนี่ยขนมเทียนเตะ อย่างมั้ง ตอนนี้ รับแดนเซอร์เพิ่มนะครับ อย่างอย่างนี้วะ ประกาศรับสมัครแดนเซอร์เพิ่ม อืม อืม ครับ เมื่อวานนี้ ซีรีส์ซีรีส์เกาหลีอยู่ที่พระราชวัง คนดูเยอะมาก กลับไทยคืนนี้ครับทุ่มหนึ่ง กลับไทยทุ่มหนึ่ง ไปสนามบินทุ่มหนึ่ง ไปสนามบินทุ่มหนึ่งนะครับ เมื่อคืนนี้พายูรีไปเที่ยว ไปเที่ยวผับบาร์ แต่ว่าเขาไป เขาไปข้างในบ่ได้ อืม ได้นั่งอยู่ข้างนอกเอาเพราะอายุรีอายุบ่ฮอดเนาะสิบแปดปีเนาะยูรีเนาะ อายุบ่ฮอด ก็เลยได้นั่งถ่า กินกันอยู่ข้างนอกบ่ได้เข้าไปข้างใน อืม นาตีไปชอบพาไปช้อปปิ้งข่อยบ่ซื้อของข่อย บ่มีแนวซื้อ ข่อยบ่มีแนวซื้อพี่น้อง คนที่ใช่เวลาที่ชอบคนที่ชอบเวลาที่ใช่วันนี้ลุคนี้นะครับลุคแบบวันกลับบ้านกลับประเทศไทยนะครับประมาณนี้นะครับได้ไหมครับ เสียดายเด้ เสียดายแก้มนวลนาง ปากบางบางเขาคงสิจูบเบิดคืนคนเคยร่วมหอ แต่แรกแตกชึงแตกชึงแตกชึงแต่แรกแตกชึงแตกชึงแตกชึง มาส่งเจ้าไว้สำนีลา ปลายฟ้าที่เจ้า แกะอยากแกะซ่า พรุ่งนี้สมุทรปราการ บ้านรหัสน้ำ บ๊อบไป วัดเอียง ไม่ได้ไปครับ สวัสดีแม่ขวัญด้วยนะครับ ตอนนี้ รับสมัคร แดนเซอร์เพิ่ม ใครเต้นได้ ใครเป็นนักเต้น ผมประกาศรับสมัครแดนเซอร์เพิ่มนะครับ ประกาศรับสมัครแดนเซอร์เพิ่มหนึ่ง แล้วก็นักร้องเพิ่มอีกหนึ่งรายการ นักร้องเนี่ยต้องการนักร้องผู้หญิง นักร้องผู้หญิงเด้อผู้ชายพอแล้วหลายแล้ว นักร้องผู้ชายพอแล้ว แล้วก็แผนก เก็บแผนกเอ่อ เก็บชุด หลังเวที หนึ่งเต็มหนึ่งตำแหน่ง หนึ่งถึงสองตำแหน่ง แผนกเก็บ ชุด เก็บขนโชว์ เก็บกระบะ บอสโนตสวัสดีครับ เมื่อคืนบอสโนตไปเที่ยวเมื่อคืนบอสโนตไปเที่ยวฟินขับมา เอฟผู้ชายเต็มโต๊ะฉันได้ยินข่าวนะ บอสโนตนะเจ้านะ ไอ้ข่อยเจ้า เมื่อคืนนี่ก็ไปเที่ยวฟินขับเป็นแสน เมื่อคืนนี่ก็ไปเที่ยวฟินขับเป็นแสน เมื่อคืนไหนว่าไปเที่ยวฟินขับเป็นแสนครับ แดนชายแดนชายเอาอีกรับอีกสองเพิ่มอีกสอง คนมาสมัครหลายหลายแต่ข่อยคัดข่อยเรื่องมาก อืม ข่อยเรื่องมากพี่น้อง บอกซื่อๆ ข่อยเอาคน คัดโดยอุปนิสัยน้ำคันเห็นแล้วว่า ว่าเป็นตากะ กอาจจะบ๊ายบายสินะ อาจจะบ๊ายบาย รับ คนเก็บชุดหลังเวทีสองตำแหน่ง คนเก็บชุด เก็บพวก ชุดการแสดง ใครสนใจอยากเก็บชุด อันนี้จริงจัง ทักมาที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ทำไมถึงว่าเก็บชุด เจ้ากระเบื้องนางร้านข่อยเนี่ย เจ้ากระเบื้องนางร้านข่อยเนี่ยเพียเวทีข่อย ที่สองห้องคุณ มันต้องต้องเก็บเนาะโชว์มันหลาย กลับไทยวันนี้ครับ โอ้เสียบขนมมันนี้ปะ กลับไทยวันนี้นะครับ หาแดนหญิงเอาหุ่นดีๆที่มีอยู่ก็ดีนะครับ แต่ว่า ยังไม่แต่งตัวเฉย เขาแต่งตัวคือเขาว่างามเบิดทุกคนนั่นล่ะ เพิ่นย่องแต่แดนเซอร์ไส้ไหลให้กำลังใจแดนเซอร์ยิ่งแน่ หูเดี๋ยวมาคุไส้แล้วนะ มันก็ต้องหลากหลาย รับแดนเซอร์ยิ่งเข้ามาใหม่เป็นอันนั้นอันนี้ดีดีเอฟซี เอฟซีแดนเซอร์ไส้ก็ได้ให้ว่าสอนเออศูนย์ ให้โอกาสเขาได้ซ้อมแน่ให้โอกาสเขาได้ เขามาตมาบางนี่นึง ให้เขาได้หายใจเขาได้ เข้ากันแก็บเข้ากันแน่ แดนเซอร์หญิงรับเพิ่มอีกใช่ครับ สมัครเข้ามาเลยเพจค่ายเพลง แผนกเสียบแผนกเก็บชุดเสียบขนก็ไม่มีอะไรมากนอกจากเตรียม เตรียมพวกเขาเรียกว่าอะไร พวกกระบะพวกชุดพวกหัวโขนหัวอะไรการแสดง ต่างๆ แดนชายรับผู้อีกสองคน เอฟซีอัน เอฟซีอันแดนเซอร์ชากับ แดนเซอร์กับกับเต้นดีอยู่กับบ้าดอกก็ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ย ของบอสเก็บ กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว วิธีกี่เมตร เวทีกับใหญ่ซับอีสานนครศรีนั่นแหละพี่น้อง ปีนี้ก็ได้ วงน้องวงนุ่งก็ได้ แดนเซอร์ยิ่งเขาได้อัน ได้หายใจเนี่ย เห็นว่าเขามีอีปีก็ได้ อย่าอย่าสอนแต่บอกโกโดหลาย ลูกค้าโตเกียวมิวสิกกับข่อยข่อยก็อยากมีลูกค้าผู้ชายมาเบิ่งอยู่เด้ อืม ข่อยอยากมีลูกค้า ผู้ชายมาเบิ่งอยู่เนี่ยอันนี้ ผู้หญิงก็เลือดอยู่แต่ว่าผู้ชายก็ต้องเขามาลำแนงสินะ บอกโกโดก็เลือดบอกโกโดเท่าน่ะ รักรับหลังบ้านโปรแกรมเมอร์ไหม ตัดผมนี่คือมาลองคือแมทธิวแถบลา แมทธิวไหนครับ แมทธิวไหนครับ สรุปว่าแดนเซอร์ชาย รับเพิ่มสองแดนเซอร์หญิงรับอีกหนึ่งแมน ปีนี้ผมทำแดนเซอร์แค่สิบสองคน แล้วก็ อีกหกคนเป็นทั้งหมด กี่คนมา สิบสองบวก สิบแปด ปีนี้แดนเซอร์สิบแปดคน ปีนี้แดนเซอร์สิบแปดคนจ้า ผมไม่ได้ทำเป็นวงหมอลำนะผมทำเป็นวงคอนเสิร์ตที่มีหลายแบบหมอลำแล้วก็มีแบบหลายรูปแบบ การแสดงการแสดง มีแตกต่างกันไป อืม แดนเซอร์ชายกว่าจะเป๊ะขนาดนี้แม่แดนเซอร์ชายตะกี้กับ ฟ้อนกับว่าเปลี่ยน มีแต่เต้นเป็นวัยรุ่นพวกเขาสีได้ปานนี้กับปีนึงแม่ แดนเซอร์ชายอย่าลืมนะว่าเต้นมาปีนึงแล้วมันไม่แปลกที่จะเป๊ะแต่แดนเซอร์ยิ่งมาพอกันสองอาทิตย์หนึ่ง อืม กะรับคำติชมรับบอรับอยู่แต่ว่าถ้าอะไรมันติมากเกินไปแล้วก็ย่านเขาใจออกเขามาอยู่ในห้องใหม่ๆกับยาเสียไปจาดเขาแห้งหลาย เอฟ ซี เรานี่รักพี่บ้านพี่แดนรักโตเกียวมิวสิกว่าจาดแห้งไหม คืนนี้ไปเที่ยวไหนบอสคืนนี้ไม่ได้ไปไหนครับคืนนี้ผมอยู่ ไทยแล้วผมถึงไทยประมาณเที่ยงคืนนะครับ ถึงประเทศไทยประมาณเที่ยงคืน ก็ไปงานสมุทรปราการพรุ่งนี้ ไอ้สมุทร สาสมุทรสงสมุทรสาครบอกเงินบ้านหาดน้ำเขาลงแล้ว เออแล้วก็ยี่สิบสี่มี meeting ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ meeting โตเกียว meeting ยี่สิบห้าก็ มีงานโฆษณา ยี่สิบหก ก็บินไปบาเรน คอนเสิร์ตประเทศบาเรน คอนเสิร์ตประเทศบาเรน ได้ข่าวว่ามี host กัมพูชาเมื่อคืนนี้ บักกันสกาย บอสครับผมจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ เป็นรถลูกหลาเอ้ยเห็ดรถมันมันมวนรถลูก อันไหนมันอย่างเงี้ยเลยเห็ดไปรถจะไปอยากอาย อย่าไปอยากอาย เฮ็ดไปรวด เขาสิบ้าเขาเป็นยังไงกับไปบ้าเขารวดเขาไม่ได้เขาไม่ได้มาหาเขากินดอกเขาสั่งความสุขตัวลูกเอ้ยบักหลา คำแพง หลาคำแพง เราเคยดีต่อกันมาก่อนไม่นึกว่าเธอจะทำ เออเดี๋ยวนะ สร้างงานอีกหน่อยก่อนพี่น้อง สิบ่อยู่หลายมือสิไปเมืองนอก สิไปบาเล่น ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดสามมือ สามสิบเอ็ดเนาะ วันที่สามสิบเอ็ด สิงหาคม บอสจะขอฟัง เพลงโชว์ของทุกคนที่บอสมอบหมายให้ จำเป็นต้องร้องได้และเข้าถึง บทสำเนียงของเพลง ขอให้ทุกคนรับทราบบอสจะตรวจสอบ สิ้นเดือนนี้สามสิบเอ็ดนะครับ ให้ทุกคนฝึกฝนไว้เนิ่นๆ ให้มันเข้าปาก หากใครทำผลงานไม่ดีเพียงพอจะมีการปรับเปลี่ยนนักร้องออกทันทีจากโชว์ และหาคนมาร้องแทนในโชว์นั้นๆนะครับ ซึ่งถ้าอยาก ทำผลงาน อย่าลืมทำการบ้านมาให้พร้อมสามสิบเอ็ดนี้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดคาราโอเกะให้ร้องให้ฟังนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คคิวให้นะครับพอดีว่าผู้จัดการโบ๊ท อยู่เมืองไทยผม จะประสานให้นะครับพี่สา เขียวเคียงเด็กหน่อยพี่น้องปีนี้เขียวเคียงนะครับ ขอโชว์งามตาลาตาย งามตาล่าตาย วันนี้ก็มีนักร้องใหม่เข้ามา ออดิชั่น ก็เลยให้มาเดี่ยว รับแทนเพราะบอสไม่อยู่ เจ็บนี้จำไปจนตายเจ็บนี้มีวันเอาคืน หนึ่งพันเก้าร้อยท่านกดแชร์หรือยังนี้ กดแชร์ละไปพี่น้องป้องไป บอสนักร้องตะวันแดงเด้มีแต่คิวมีแต่ มีแต่เลือดเลือด ผมเป็นคนที่ ถ้าผมจะเอานักร้องใครมาอยู่กับผมอ่ะ ผมจะไม่ไปทาบทาม ถ้าอยากมากก็จังมา ถ้าทาบทามแล้วไม่เลิศเขาก็ว่าเขาบ่เลิศถือบ่ คันมือหนึ่งเขาบอกว่าอุ้ยบ่เห็นเลิศเลยจะมาช่วยเขามาอย่างสินะ ถ้าถ้าเราเข้ามาเองเอ้าเก่าเธออยากมาเองนี่สินะจังบอกเลยถ้าไปทาบทามแล้วมันเมื่อย มันเมื่อยเมื่อยเบ้า เมื่อยเบ้าเมื่อยบ้าเมื่อยไปพูดเมื่อยจา เก็บกระเป๋าหูกลับเมืองไทย เพราะว่ารักรออยู่พ่อแม่รออยู่ รถสกูตเตอร์ในการอยู่เด้อ แต่ว่าสนามบินเกาหลีไว้ข่อยขี่ไหมให้ข่อยเนี่ยให้ข่อยอยู่ ว่าสนามบินอยู่ในบ้าน ให้เดินเอา รถหน่อยไป ข่อยขี่มาเกาหลีทำได้พี่น้อง เต้นมีความสุขเต้นให้เต้นแน่ เจ็บนี้จำจนตาย เพราะมากเขาบอก นี่เลย โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมเก็บกระเป๋าก่อนเดี๋ยวไปไลฟ์สดให้ดูข้างล่างอีกนะครับบ๊ายบาย จุ๊บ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 เจอกันไทยแลนด์วันนี้ครับ